ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็งั้นเธอก็ควรจะคิดได้ดีว่าปฏิเสธเหวินจิงเจินยังไง ฉันเองก็ยังไม่รู้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก็คงจะคิดออก เอาเถอะเธอนั่งเครื่องบินมาเหนื่อยๆยังไงก็พักผ่อนก่อนเถอะพี่ไม่รบกวนเธอแล้วดีกว่า เฮ้ยจูจู สายที่ไม่ได้รับ40สาย ข้อความที่ไม่ได้อ่าน30สุหวานเธอจะเล่นหายไปแบบนี้ใช่ไหม ฟังตั้งร้อยกว่าครั้งทำไมฟังไม่รู้จักเหนื่อย ฮัลโหล สุหวานทำไมเธอถึงเล่นหายไปแบบนี้ฮะ ฉันตามหาเธอมา10 กว่าวันแล้วเนี่ยเธอหายไปไหนมา ซูจิโมคุณคะฉันคิดว่าคุณโทรมาผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันแซ่เหอค่ะ ฟังได้ร้อยกว่ารอบ ตีตัดสาย ฟังได้ร้อยกว่ารอบร้องตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืนคุณอยู่ข้างกายตลอด บอกเลยว่าไม่ได้แซ่ซูถ้าคุณยังไม่เรียกฉันว่าคุณเหอก็อย่าหวังว่าเลยว่าจะได้ฟังคุณจนจบ ได้ตัวคุณโหดมากเลยนะคุณเหอผมมีธุระกับคุณให้ผมไปหาคุณได้ไหมคุณอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมไปรับคุณตอนนี้เลย วันนี้ฉันไม่ว่างมีธุระอะไรไว้วันอื่นค่อยว่ากันแล้วกันนะไม่ได้ผมต้องการเจอคุณตอนนี้ห้ามวางสายผมนะผมคิดว่าคุณคงจะแค้นตาแก่ซูมากเหมือนกันละสิ คุณชายซูคุณนี่ชอบคิดเองเออเองนะเธอไม่ได้แซ่ซูแล้วไม่ว่าคุณแซ่ซูจะเป็นยังไงก็ตามไม่เกี่ยวอะไรกับฉันฉันมีความจำเป็นที่จะต้องไปโกรธใครถ้าคุณชายซูไม่มีธุระอะไรละงั้นฉันวางละ ได้คุณเถอะคุณนี่มันโหดสุดๆเลยนะคุณไร้ไมตรีขนาดนี้คุณคงไม่แค้นก็หรอกนะตอนนี้4 โมงเย็นผมจะรอคุณที่ร้านกาแฟตรงถนนจิงหวนนะ ตีด ตื่นแล้วเหรอหิวไหมเดี๋ยวพี่ไปทำอะไรให้กิน พี่เจ้าฉันมีธุระนิดหน่อยฉันต้องออกไปสักเดียวไปช่วยดูอันให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ เพิ่งจะกลับมาก็ต้องรีบออกไปแล้วเหรอหรือว่าเพราะเรื่องละครหรือเปล่า พี่เจ้ารบกวนพี่หน่อยนะคะไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับบริษัทหรอกค่ะเป็นธุระส่วนตัวของฉันนิดหน่อยนะคะ ได้เธอรีบไปรีบกลับนะ ขอบคุณนะคะฉันจะพยายามรีบกลับค่ะระวังตัวด้วยนะ จากมีเรื่องอะไรก็โทรหาพี่เลยนะอย่าอวดเก่งอีกละ ซูจิโม่คุณมีธุระอะไรก็รีบพูดมาเวลาของฉันมีค่ามากนะคะ เธอรีบกว่านั้นเชียวกลัวเจ้าขายหึงหรือไงหรือว่าไม่อยากเจอฉันที่เป็นพี่ชายคนนี้ แม่คลอดฉันแค่คนเดียวไม่อาจเอื้อมรองประธานซูหรอก ชิไม่รู้ว่าตาแก่ซูได้ยินคำนี้จะรู้สึกยังไง แต่ว่าเธอก็เก่งใช้ได้เลยนะเป็นแค่เด็กแท้ๆไม่เพียงแค่เลี้ยงตัวเองรอดแถมยังซื้อบ้านได้เป็นหลังเป็นอีหนูหาเงินได้ขนาดนั้นเลยเหรอใครใจกว้างแบบนั้นกันนะ นั่นเป็นเรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับคุณ เด็กคนนั้นล่ะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะลูกเคยถามบ้างไหม เธอไม่กลัวว่าถ้าเรื่องแดงขึ้นมาเธอที่เป็นนักแสดงชื่อดังจะกลายเป็นหนูตกถังข้าวสารหรือไง นี่คุณกำลังขู่ฉันงั้นเหรอ เธอเป็นน้องสาวของฉันฉันที่เป็นพี่จะทำแบบนั้นได้ยังไง ฉันแค่ดีใจอยากช่วยเธอตามหาพ่อของเด็กไม่รู้ที่มาที่ไปนั่นไง ถึงยังไงมันก็ยังเป็นหลานชายของฉัน ถ้าอย่างไงในอนาคตไม่ว่าตอนเรียนหรือตอนเข้าสังคมก็ไม่ควรให้ผู้อื่นเรียกลูกเก็บ หรอกใช่ไหม ซู <coughs> ซูจีโม่คุณต้องการอะไรกันแน่ เธออยากให้ทำยังไงฉันก็จะทำแบบนั้น ฉันอยากล้มซูเจิ้นอุยฉันอยากได้มรดกทั้งหมดของมัน คุณประเมินฉันสูงไปแล้วถึงฉันจะแค้นซูจิ้นอุยมากแต่ก็ไม่เคยหวังเอาสมบัติของมันเลยฉันมีมือมีเท้าหาเลี้ยงตัวเองเป็น และใช้แค่เงินที่หามาเองเท่านั้นไม่คิดจะเอาเงินมันแม้แต่สตางค์เดียว ผู้หญิงก็ทำได้แค่ยึดมั่นในคุณธรรมจอมปลอมเท่านั้นแหละ ฉันจะยึดมั่นหรือไม่ยึดมั่นก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณถ้าคุณคิดจะให้ฉันช่วยคุณเรื่องนี้แล้วก็ขอโทษด้วยนะฉันไม่มีความสามารถและเวลามากขนาดนั้นคุณไปขอให้คนอื่นช่วยเถอะ ซูหวานเธอคิดว่าเธอเปลี่ยนแซ่แล้วเธอจะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับแซ่ซูอีกหรือไง เธอลืมความทุกข์ลำบากที่แม่เธอเคยได้รับแล้วหรือไง <laughs> ได้ยินมาว่าตอนที่แม่เธออยู่โรงพยาบาลเธอเคยไปคุกเข่าขอร้องซูเจิ้นอุยที่บริษัทแต่มันไม่ยอมให้เธอแม้แต่แดงเดียวโดยที่มันยอมเอาเงินพวกนั้นไปเลี้ยงพวกอีหนู ถ้ามันยอมเอาเงินที่ใช้เลี้ยงกิ๊กไปช่วยคุณป้าเหอท่านต้องยังมีชีวิตอยู่แน่ๆถ้าพอได้แล้วคุณจะให้ฉันทำอะไร เจิ้นอุยเราเป็นสามีภรรยากันเพื่อเสี่ยวหวันคุณอย่าทำแบบนี้นะคะฉันขอร้องล่ะ ฉันคุกเข่าให้คุณแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนไหนแม่คิดว่าเสี่ยวหวานมีความสุขที่สุดนะ เสี่ยวหวานแม่ขอโทษแม่ดูแลลูกอีกต่อไปไม่ได้แล้ว <laughs> เป็นคิดของฉันให้ฉันเลี้ยงเธอ ถ้าจำเป็นก็แต่งงานกับฉัน คุณบ้าไปแล้วพวกเราเป็นพี่น้องต่างแม่คุณบ้าไปแล้ว ก็เพราะว่าเราเป็นพี่น้องไงถึงยิ่งต้องทำแบบนี้ ถ้างั้นคุณจะไม่ได้เงินแม้แต่สตางค์เดียวซูเจิ้นอูจะตัดขาดกับคุณตำแหน่งรองผู้บริหารของคุณก็อย่าหวังว่าจะอยู่รอดดีไม่ดีอาจจะไม่เหลืออะไรเลยนะ ถ้าเธอกลายเป็นคนของฉันคนที่มันจะรู้ล่ะ คุณ ฝันไปเถอะคุณอยากเป็นสัตว์เดรัจฉานไปหาแซ่ซูก็ได้ฉันแซ่เหอะ ต้องแค่เธอต้องเป็นเธอเท่านั้น มีแค่เธอเท่านั้นถึงจะทำได้เพี้ย ซูจีโม่คุณมันยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน สารเลว ถึงฉันจะเดรัจฉานแต่ฉันก็ยังรู้ว่าเธอเป็นน้องสาวที่บอกว่าจะเลี้ยงนะก็แค่แผนการเท่านั้นไม่ได้ทำอะไรจริงๆสักหน่อย ฉันอยากให้ตาแก่นั่นรู้ตัวเองไปสร้างกรรมอะไรไว้ที่จะทำให้มันเสียใจกับสิ่งที่เคยทำให้มันกรากเลือดตายอีกดี แต่ก็แน่ละถ้ามันกรากเลือดตายไปจริงๆก็จะดูไม่คุ้มไปหน่อย ทีนี้เธอก็นั่งฟังฉันอธิบายแผนการดีๆได้หรือยัง คุณไม่ได้เอารูปฉันให้มันดูเหรอ ฉันไม่ได้โง่นะวันนั้นที่เธอพูดแบบนั้น ต้องมีเหตุผลอยู่แล้วเพราะงั้นฉันเลยให้คุณไปตรวจสอบเธอ เสี่ยวหวาน เรื่องของคุณป้าฉันขอโทษนะ ฉันรู้ว่าเธอแค้นแม่ฉันมาตลอด แต่ท่านเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน เสี่ยวหวานเนาะ พวกเราควรจะทำอะไรเพื่อแม่ของเราบ้างอย่าให้มันมีชีวิตสุขสำราญแบบนั้นเลย ฉันน้าเป็นไงบ้าง ปีที่สองหลังจากที่พวกเธอถูกไล่ออกจากบ้านแม่เองก็มีชะตากรรมเดียวกับพวกเธอ เพื่อทำงานหาเลี้ยงพวกเราท่านถึงกับสุดท้ายกรรมตามสนองท่านตายด้วยโรคนะ นั่นไม่ใช่ความผิดของนาย ซูเจิ้นอุยต่างหากที่ควรรับผิดชอบ นี่ก็เป็นสิ่งที่ฉันอยากพูดที่ฉันกลับไปอยู่กับมัน ก็เพราะอยากให้มันได้รู้ถึงความเจ็บปวดบ้าง ก็ได้ แต่งานนักแสดงของฉันเพิ่งจะเริ่มต้น ฉันหวังว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นเหตุให้งานต้องเสียยิ่งไปกว่านั้น ฉันไม่อยากให้ได้มีผลกระทบใดๆ ถึงลูกชายฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอยู่บนเงื่อนไขสองอย่างนี้ หลังจากที่ทั้งสองคนปรึกษากัน ซีรีส์ที่เดิมทีเสี่ยวหวานไม่อยากเล่น ก็ตอบตกลงในท้ายที่สุด เพราะการเข้าร่วมของเหอหวาน เจ้ากาจึงรับช่วงต่อไปโดยปริยาย นอกจากตัวเอกและผู้กำกับแล้ว สมาชิกคนอื่นๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่แค่ วันรุ่งขึ้นเหอหวานโทรศัพท์ไปหาเวินจิงเจิ้นด้วยตัวเองตอบตกลงที่จะถ่ายละครเรื่องนี้ ที่ทำให้เหอหวานคิดไม่ถึงก็คือซูจีโม่เป็นพระรองของเรื่องนี้ และเพื่อร่วมกับแผนการของซูจีโม่ทั้งคู่จึงมักจะทำตัวสนิทสนมกันอยู่ต่อหน้าผู้คน หรือแม้กระทั่งออกไปกินข้าวกัน2 ต่อ 2และไม่รู้ว่าเพราะอะไรเจ้าขายกลายเป็นคนโมโหง่ายไปเลย โดยเฉพาะหลังจากที่เหอหวานกับซูจีโม่กุ๊กกิ๊กกันเดินจากไป บรรยากาศในกองถ่ายก็อึมครึมขึ้นมาทันที ราวกับพร้อมจะระเบิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เจ้าขายเองก็เหมือนจะรู้สึกตัวโอกาสวันแรงงานให้กองถ่ายหยุดงานถึง3 วัน ไม่หรอกมั้ง CEO ใหม่ของ Star Emperor เหวยอีเฟยจะมารับช่วงดูแลกิจการต่อเป็นทางการในวันที่ 1 พฤษภานี้ รับช่วงดูแล Star Emperor อย่างเป็นทางการเหรอ เวิร์นอีเฟยอายุ 25 ส่วนสูง 187 น้ำหนัก 80 กิโลกรุ๊ปเลือด A การศึกษาปริญญาโท 1 เดือนก่อนได้แต่งงานกับแฟนหนุ่มแล้วที่ประเทศฮอลแลนด์ พระเจ้าก็กับหลานวี่ฟงแต่งงานกันแล้วเหรอ ผู้ชายสองคนนี้นะ มาแล้วค่ะ พี่เจ้าวันหยุดแท้ๆทำไมไม่นอนต่ออีกหน่อยล่ะคะ นอนไม่หลับนะ เสี่ยวหวานเธอได้ดูข่าว gossip ช่วงนี้บ้างไหม ดูต้าต่อไปเหวินจิงเฉินคงไม่มีเวลาว่างมาตามตอแยเธอแล้วเลย ฉันถ่ายละครทุกวันจะไปมีเวลาว่างสนใจเรื่องพวกนั้นได้ยังไง หรือว่ารองประธานเวิร์นได้ของเล่นชิ้นใหม่อีกแล้วเหรอ พี่ว่าตอนนี้นอกจากเธอแล้วก็คงไม่สนใจผู้หญิงคนอื่นหรอก ดูสิ คุณชายตัวจริงของ Star Emperor กลับมาแล้ว พี่เจ้าคนนี้คือใครเหรอ ถ้าจะเล่าแล้วก็เรื่องมันยาวนะเขาชื่อเวิร์นอี้เฟยจะมารับช่วงต่อ CEO ของ Star Emperor ประธานของบริษัทต่อ เขาเป็นพี่น้องกับเวิร์นจิงเจินนะอ๋อจะว่าไปก็มีส่วนคล้ายอยู่ แต่ว่าทำไมไม่ใช่เหวินจิงเฉินรับช่วงต่อ แต่เป็นเขาล่ะ ดูจากโปรไฟล์ของเขาต่อให้ต่างจากคนทั่วไปยังไง เบื้องบนก็ไม่มีทางยอมให้เขาแต่งงานกับผู้ชายอีกคนหนึ่งแน่เพราะงั้นมันก็ส่งผลกับหน้าตาของ Star Emperor เรื่องนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน พวกคนรวยมีความลับกันเยอะจะตาย แต่ที่พี่รู้คือเวินจิงเฉินอายุมากกว่าเขา และก่อนหน้านี้2 เดือนก็มีข่าวแนวนี้ออกมาแล้ว มีด้วยเหรอคะ ฉันไม่เห็นเคยได้ยินเลย เธอเนี่ยนอกจากจะถ่ายละครกับอันอันแล้วก็ไม่เคยสนใจใครหรอกจริงไหม อาจจะเพราะว่าฉันไม่ค่อยสนใจมั้งพี่เจ้า เขามารับช่วงชะตาเอ็มเพอเรอร์ต่อแบบนี้จะไม่มีผลกระทบกับพวกเราใช่ไหม ถ้าพูดตามเหตุผลแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ พวกเราก็แค่คนที่เซ็นสัญญาด้วย ไม่ใช่ผู้บริหารระดับสูง ต่อให้เขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่น่าจะมีผลมาถึงเรา จ้ะ งั้นก็ดีเลย ในเมื่อพวกเราไม่ได้รับผลกระทบอะไร พวกเราทำอะไรก็แล้วแต่เลย ปลายเดือนพฤษภาซีรีส์หน้าร้อนเรื่องนี้ก็เริ่มทำการโฆษณา แม้ว่าผู้ดูแลจะยังคงเป็นเวินจิงเฉิน แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือซีอีโอคนใหม่ของทาง Emperor ก็จะมาร่วมงานด้วย แต่มีการเรียกบรรดาเพื่อนๆในวงการบันเทิงที่มาร่วมงานปาร์ตี้ในโรงแรมหรูด้วย ประธานเวินคะไม่ทราบว่าหลังจากที่คุณมารับช่วงต่อจาก Emperor จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าล่ะคะ เรื่องนี้ผมไม่สะดวกที่จะตอบครับ แต่ว่า Star Emperor จะลดจำนวนการผลิตภาพยนตร์ลง จะมุ่งเน้นไปที่บทละครที่ดี ซึ่งคุณภาพเป็นสิ่งที่ Star Emperor ของเราต้องการครับ จีโม่คุณจะไปร่วมงานเปิดตัวในวันจันทร์หน้าด้วยหรือเปล่า ไปสิ นี่เป็นโอกาสดีเสี่ยวหวานเธอคงไม่คิดจะไม่ไปหรอกใช่ไหม นั่นแหละที่ฉันคิด แต่คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ เสี่ยวหวานเธอเป็นอะไรไหม มีเรื่องอะไรไม่สบายใจเหรอ ใช่ คุณอยู่ไหนอะพวกเราเจอกันแล้วค่อยคุยกันดีกว่า เสี่ยวหวานเธอเป็นอะไรเหรอ ช่วงนี้เธอดูเครียดๆนะ กังวลอะไรอยู่หรือเปล่า พี่ถ้าอันเป็นลูกของพี่หลังจากที่พี่รู้พี่จะทำยังไงเหรอ ผู้ชายคนนั้นมาหาเธอแล้วเหรอ ฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันรู้สึกกลัวมาตลอด ฉันกลัวเสียอันไป ช่วงนี้ฉันฝันแบบนี้บ่อยๆ หลังจากตอนนั้นเธอเคยเจอกับหมอนั่นอีกหรือเปล่า ตอนไปพักร้อนพวกเราเจอกันโดยบังเอิญ แต่เขาไม่รู้จักฉันและไม่รู้ว่าฉันมีลูก งั้นจะเป็นอะไรไปล่ะ ถ้าแค่บังเอิญแล้วก็โอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ นี่เมื่อหมอนั่นยังจำเธอไม่ได้ ก็ยังไม่มีทางรู้เรื่องลูกได้หรอก แต่ว่าตอนนี้เขาปรากฏตัวอีกแล้วแถมช่วงนี้ฉันยังฝันร้ายบ่อยๆ ฝันว่าอันอันเอ้ยช่างเถอะ เขาอยู่ที่ Star Emperor เหมือนกัน และจะไปร่วมงานเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วย เอ๊ะ เสี่ยวหวานหมอนั่นเป็นใคร หรือว่าจะเป็นหมอนั่น พี่ขอร้องละอย่าถามต่อเลยนะ ฉันไม่อยากให้เขารู้ว่าอนันต์มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา ฉันจะเสียอนันต์ไปไม่ได้3 ปีก่อนฉันเสียแม่ไปแล้ว ตอนนี้ฉันไม่อยากเสียอนันต์ไปได้อีกแล้ว พี่บอกหน่อย ฉันควรจะทำยังไงดี เสี่ยวหวานบอกพี่มาผู้ชายคนนั้นคือใคร ถ้าเธอไม่บอก พี่จะช่วยเธอได้ยังไงล่ะ พี่ช่วยคุยกับเวอร์จิงเฉินให้หน่อยได้ไหม ฉันอยากยกเลิกสัญญา ตอนนี้เธอกำลังดัง ถ้าซีรีส์ยังไม่เริ่มฉาย อนาคตเธอยังไปได้ไกลอีกนะ พวกเขาต้องไม่ยอมยกเลิกสัญญาแน่ เสี่ยวหวาน การหนีปัญหาไม่ใช่วิธีแก้ไข ถ้าเป็นกังวลมากขนาดนั้นจริง ฉันพอมีวิธีอยู่นะ แต่งงานกับฉัน แบบนี้นอกจากจะดีกับแผนการของเราแล้ว ยังช่วยแก้ปัญหาให้เธอได้ด้วย เธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่า ก็ลืมเธอแล้ว แค่เธอแต่งงาน ต่อให้มีลูกก็คงคิดไม่ถึงหรอก พวกเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหม ที่ฉันบอกว่าแต่งงานกัน มันก็จะเป็นการแก้ปัญหาเท่านั้น แก้การมีอยู่ของอันอัน ดูสมเหตุสมผล ไม่ได้จะเป็นสามีภรรยากันจริงๆ คนเป็นน้องอะไม่ควรจะสงสัยพี่ชายตัวเองไม่ใช่เหรอ <laughs> เอาละเอาละไม่แกล้งเธอแล้วก็ได้จะบอกเป็นการของฉันให้นะ แผนเหรอ พวกเราไปจดทะเบียนสมรสกันก่อน หลังจากนั้น1 เดือนก็ไปทำเรื่องหย่ากัน ไม่จำเป็นต้องให้โลกภายนอกรู้ แค่สองคนนั้นรู้เรื่องนี้ก็พอ ที่เหลือเป็นความลับ งั้นตอนนี้เราไปจดทะเบียนก็ทำเรื่องหย่าไปในครั้งเดียวไม่ได้เหรอ น้องโง่จ๋า เธอคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือไง ไม่งั้นเอาแบบนี้ก็ได้ พวกเราไปจดทะเบียนกันก่อน หลังจากนั้น1 เดือนก็ทำเรื่องหย่า1 เดือนได้เหรอ ครึ่งเดือนได้ไหม แล้วแต่เธอเลย เธอบอกกี่วันก็กี่วันแหละ แค่วันเดียวก็ได้ เพราะยังไงของพันนั้นนะก็เอามาเพื่อต่อกรกับสองคนนั้น งั้นพวกเราไปทำเรื่องวันนี้เลย เอ๊ะรีบขนาดนั้นเลยเหรอ นี่มันใกล้เที่ยงแล้วนะ รีบทำให้เสร็จ ฉันจะได้มีความกล้าที่จะไปงานแถลง คุณน้องคะจะจดทะเบียนต้องมีรูปถ่ายนะครับ พวกเราไปแบบนี้ได้ที่ไหน เอางี้นะ เราไปกินข้าวกันก่อนแล้วจากนั้น พี่จะไปแต่งรูปของเราให้เป็นรูปคู่ ถ่ายสดๆเลยไม่ได้เหรอ ที่ต้องแต่งรูปพี่มีเหตุผลนะ